คาถาพลิกชิวิต ฟังซ้ำๆทุกวัน อาจรวยไม่รู้ตัว โปรดตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ปะธัมมะ อาคันติมายะ อิติภะคะวา อุมะอะจิตติ คันธโนชาโต เอหิ เอหิ ปะริเทวันติ ปิยังมะมะ อิกะวิติ อิกะวิติ อิกะวิติ